จากแก๊งวายร้ายอยากกลายเป็นคนดี งานนี้จะ go bad หรือ go home เดี๋ยวมารีวิวให้ฟัง
ดูจบแล้วค่ะกับ Bad Guy ภาค 2 นะเป็นผลงานจากค่าย DreamWorks นะคะต้องบอกเลยว่าครบรสตลกแอคชั่นแล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีเลยนะ อย่างแรกที่ชอบเลยก็คือมันมีelement ของความเป็นหนังปล้นที่แบบจัดเต็มมาก feel เหมือนดูหนังสายลับแต่ว่าเป็นแอนิเมชันนะคะ คือชอบแบบการเล่าแบบมีชั้นเชิงตอนที่แบบมีซีนแอคชั่นหรือการวางแผนอะไรเงี้ยคือมันดูแบบครีเอทีฟมาก ภาคนี้ก็จะเล่าถึง conflict ของแก๊งวายร้ายที่พยายามจะกลับใจนะคะ แต่ว่าโลกมันก็ไม่ได้ใจดีขนาดนั้น โดยเฉพาะกับคนที่มีประวัติแบบแก๊ง Bad Guys นะคะ คือตอนที่ดูอะให้ feel เหมือนเราพยายามเอาใจช่วยแก๊งวายร้ายที่พยายามจะทำอะไรที่มันถูกต้องอะแต่ว่าถึงจะทำดีไปก็ไม่มีใครสรรเสริญเหมือนฮีโร่อยู่ดีนะคะทำให้เราแบบโฟกัสที่พลังของความถูกต้องอย่างแท้จริง Bad Guys ทุกคนอะคาแรคเตอร์จี๊ดมากทุกคนมีความโดดเด่นเฉพาะตัวแล้วก็ความเก่งที่แตกต่างกันตอนที่ดูอะมันก็เลยแบบเสริมกันคือตอนที่เป็นพวกซีนปล้นการวางแผนที่แบบต้องแบบส่งต่อขั้นตอนกันแต่ละขั้นตอนอะคือดูแล้วมัน smooth มากลงตัวสุดๆ งาน production ของ DreamWorks คงไม่ต้องพูดอะไรมากส่วนตัวชอบตรงที่เขาจะมีการ mix กันระหว่าง 2D กับ 3D อะแล้วก็มีพวกซีน slow จึ้งๆอะเวลาแบบพวกหนังปล้นอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเป็นภาคต่อก็มาดูภาคนี้เลยก็ยังเข้าใจอยู่เป็นหนังที่ให้ข้อคิดที่ดีพลังบวก แล้วก็ตลกแอคชั่นคือแบบครบรสมากๆเลยนะคะ ก็เข้าโรงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ MajorCineplex ค่ะ